กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านหนองแซง ตำบลโพนงาม อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร 17 พฤษภาคม 2567 บั้งที่ 1 เมฆสีทองนะครับผม 285 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบ 5 คะแนนนะครับ ผ่าน 5 คะแนนนั่นเองครับ บั้งที่ 2 ป๊อกไดนาโมครับ ช่างไม่ตี 380 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 3 กาญจนาเพชรนะครับ 375 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 4 พยัคฆ์บูรพานะครับ 255 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 5 ทิวากรมาบักจอนนะครับผม ตอนแล่นเข้าฐานนะครับผม ช่างบั้งไฟแล่นเข้าไปสะดุดเครือไม้นะครับ ล้มหัวทิ่มนะครับ สะดุดนะครับ หัวทิ่มไปเพิ่นซาวทันนะครับ ไหวพริบเพิ่นดีมาก ซาวทัน ดึกขึ้นมาได้นะครับผม โอ้ หัวทิ่มไปแล้ว ใจหายใจคว่ำ ลุงหลอดมีคลิปให้เบิ่งอยู่นะครับผม เข้าไปเบิ่งได้เลยนะครับ ทางช่องยูทูบนะครับผม แจ๋วนะครับผม ซาวขึ้นมาได้ ได้ 405 คะแนน ผ่านเสยนะครับ <laughs> บั้งที่ 6 น้องมิวนะครับ 168 160 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 7 บุญผลาช่างไม่ตีนะครับ 60 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 8 โต้งวัดสิงห์นะครับผม 330 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 9 บ้านสวนลินลดานะครับผม โต้งวัดสิงห์นี่ 250 260 นะครับ <laughs> เพราะว่าราคานะครับผม แต่บางคนเชียร์กับ 10 40 แล้วก็เพียง 20 นะครับผม บั้งที่ 9 บ้านสวนลินลดานะครับ เก่าๆ นะครับผม 300 พอดีไม่ผ่านครับ บั้งที่ 10 แอดเทวดานะครับ 70 เพียง 400 นะครับ แต่ว่าลุงหลอดได้เชียร์ 80 เพียง 410 เลยนะครับผม ราคาใดก็บ่อยู่ดอกนะครับผม <laughs> 450 คะแนน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 11 เมฆสีทองนะครับ 90 10 วินะครับผม 305 คะแนนจาวนะครับผม บั้งที่ 12 สุริโยไทยนะครับผม 180 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 13 เทพสมพรนะครับ 255 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 14 24 ซุปเปอร์นะครับผม 345 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 15 ฮอนกฮูกตาโต้นะครับ 275 คะแนนไม่ผ่านนะครับผม ดีใจนำผู้โชคผู้หมานนะครับ ผู้บ่หมานก็สู้กันต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ